สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อันนี้ก็เป็น part ที่ 6 ของ Bleach Soul Ignition แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปดำเนินเรื่องในส่วนของ episode 6 นะครับ โดยการเล่นเป็นตัวละครคุโรซากิอิจิโกะของเรานั่นเอง สำหรับ episode 6 นะครับ ก็มีชื่อตอนว่า Despair ครับ หรือแปลว่าความสิ้นหวังนั่นเองนะครับ และคนที่รอเราอยู่นั่นก็คืออิวคิโอร่าครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปลุยกันเลย
ソウルソサエティからの援軍が来たことで、
ด้วยกำลังเสริมที่มาจาก
戦いの形勢はイチゴたちの側に傾いたかと思われた。
Soul Society ทำให้สถานการณ์ของสงครามที่ เริ่มที่จะเข้าข้างพวกเขามากขึ้น
だが、すべてはアイゼンの罠だ。
แต่ทั้งหมดคือกับดักที่ Aizen ได้วางเอาไว้
アイゼンは現世とウェコムンドとをつなぐガルガンタを封鎖して、
Aizen ได้เปิด การเชื่อมต่อระหว่างโลกฮูคิโอมุนโดกับโลกของคนเป็น
ソウルソサエティからの援軍をウェコムンドに閉じ込めた上で、
และตัดเส้นทางจาก Soul Society ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะรุกรานโลกของคนเป็น
自らは現世の侵攻を開始する。
ยิ่งไปกว่านั้น จากที่คิดว่าเธอจะได้เป็นอิสระแล้วโอริฮิเมะก็ได้ถูกจับกุมตัวอีกครั้ง
さらに、一度は救出した織姫も再び囚われの身となってしまった。
เพื่อช่วยเหลือโอริฮิเมะอิจิโกะจึงได้มุ่งหน้าไปยังหอคอยที่
織姫を救うため、
5 ที่ที่ซึ่งอิวคิโอร่าได้รอเขาอยู่แล้ว
イチゴはオルキオラが待ち受ける第五の塔へ急ぐ。
โอ้โห ตอนนี้เนื้อเรื่องก็เข้มข้นมากครับ Aizen ได้ยกกำลังบุกโลกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้อิจิโกะก็กำลังบุกไปที่หอคอยที่ 5 นะครับ เพื่อไปช่วยเหลือโอริฮิเมะนั่นเอง อันนี้ก็เป็นท่านะครับ ต่อไปผมจะเรียกท่า เกสึงะเทนโชนะครับ เป็นท่าเกสึงะเทนโชเลยนะครับ จะไม่เรียกว่าเขี้ยวจันทราทะลวงสวรรค์แล้วนะครับ เพราะผมไปดูอนิเมะมานะครับ เขาเรียกทับศัพท์กันนะส่วนใหญ่ เขาจะไม่ค่อยเรียกท่าภาษาไทยนะครับ ดังนั้นผมก็จะพยายามเรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับ เพื่อความเท่อีกบวกอีก 50% นะครับสำหรับผม มาแล้วครับคุโรซากิอิจิโกะพระเอกของเราครับ ลุยกันเลย ภารกิจคือ ภารกิจการมุ่งหน้าไปยังหอคอยชั้นบนสุดนะครับโอเค ฉันจะปกป้องเพื่อนของฉันเอง รอก่อนนะโอริฮิเมะ นี่มาแล้วได้เวลาที่เราจะมาตะลุยกันต่อเลยครับตอนนี้ก็ฟาดฟันเหล่าอารันคาพวกนี้ก่อนครับรู้สึกว่า part ที่แล้วนะครับคุจิกิลูเคียของเราจะจัดการในพวกนี้ไปนะครับแต่ว่า part นี้จะเป็นส่วนของอิจิโกะมาจัดการเองนะครับโอ้โห ดูมัน refill มาครับ โอ้ยดูเยอะจริงๆอย่างนี้ค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยครับเจอดาบเขาเรียกนะ อารมณ์แบบดาบคาตานะเจอดาบคาตานะอย่างนี้ครับนี่ครับท่าที่ผมคิดถึงครับเกซึงะเทนโชสุดยอดท่ายิงพลังที่ผมโปรดปรานมากอ้าวยังไม่ตายเหรอโอ้โหโดนทีเดียวไม่ตายหมายความว่าอย่างไงเอานี่ไปกินซะ ลุกขึ้นมา รู้สึกตอนนี้ถ้าตามในอนิเมะก็คืออิคิโอร่าได้เฝ้าปราสาทอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่า Aizen เนี่ยได้ทิ้งให้อิคิโอร่าเฝ้าปราสาทไว้นะครับ และตอนนี้อิจิโกะก็ถือโอกาสนี้นะครับบุกมาช่วยเหลือโอริฮิเมะที่ถูกจับกุมตัวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกตอนนี้ถ้าเป็นอนิเมะนี่ก็ Aizen ได้ยกพวก อะไรนะพวกเอสพาดาชุดใหญ่นะครับไปบวกกับเหล่ายมทูตนะครับซึ่งนำโดยท่านผู้นำสูงสุดของเหล่ายมทูตด้วยเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าสงครามฝั่งนั้นก็ดูเดือดไม่เบาครับแต่ตอนนี้ครับเราอยู่กับอิจิโกะและการบุกตะลุยหอคอยที่5ครับบุกมันยิงมันเข้าไปเอานี่ไปเกสกาเชนโชยิงเข้าไปนี่เนี่ยสมน้ำหน้าไอ้พวกนี้ทั้งหลายแหมตอนเราเล่นเป็นลูเคียแล้วพวกนายนี่ลุมเยอะจริงๆเลยนะเอานี่ไปเกสกาเทนโชและท่านี้เอาไปกินซะเยอะเฮ้ยโอ้ยเจจิท่าเลยเนี่ยเรียกไม่ถูกเลยทีเดียว อะไรเนี่ยเซรุสึซิกากิเหรอผมอ่านไม่ทันโอ้ my god น่าสนใจครับเดี๋ยวขอใหม่มาอีกแล้ว โอ้ my god สุดยอดเซรุสึเฮกากิ ถ้าผมออกเสียงไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับทับศัพท์ไปเมื่อกี้โอ้โหเรียกว่าใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เอานี่ไปเกสกาเทนโชโอ้โหมันควงเหรอควงนี่แหละเอาไปเลยเอาไปเลยอยากจะยกนิ้วโป้งให้แล้วก็พูด3ครั้งซ้ำๆกันว่า เยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดเลยทีเดียวนะครับที่สามารถทำร้ายผมได้เนี่ยไม่ก็เอานี่ไปกินแล้วไปจัดการที่เรียบร้อยเลยพวกนี้นี่ มาแล้วครับตอนนี้ สนามพลังกั้นแล้วแสดงว่าปิดตาตีงูอยู่เลยครับ กำจัดอารันคาครับ อยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันมีทางแยกซ้ายขวานะครับโอเคงั้นต้องเริ่มไปจากเธอนี้ก่อนแล้วกันยิงเข้าไปอุ้ยพวกตัวใหญ่ครับตอนนี้อิชิดะนี่รู้สึกว่าพวกนี้นี่จะเงิบเหมือนกันนะเนี่ยทำเงิบเลยนะครับก็คือจับได้ถ้ามันจับเราได้มันจะเหวี่ยงแล้วนะผมจำไม่ผิดเอ้าพลังหมดถอยแป๊บนึงก่อนเย็นๆอีน้องอู้ยได้เลยเอานี่ไปบังเคย เกสกะเทนโช ยิงเข้าไปตอนนี้กระสุน infinity แล้วครับว่า refill เร็วมากโอ้โหดูขึ้นพลังดีครับยังใหญ่เอื้อ ได้เอานี่ไปกินไปตีเนี่ยสุดยอดเจอดาบเข้าไปไงเงิบอะไรเหรอบินอะไรตรงนั้นเอานี่ไปกินสกะเทนโช มีอีกเหรอยังมีอีกเหรอยังหน้าด้านหน้าทนมีอีกเหรอเอาหมดแล้วนะครับโอเคเยี่ยมขอเก็บเลือดนิดนึงแล้วกัน สวยไปต่อครับ SP Heal แล้ว ได้เวลาบุกอีกฝั่งหนึ่งหูชนเลยอู้สุดยอดมานี่มา เอานี่ไปกินเดี๋ยวขอใช้ท่าใหญ่ดีกว่า เอานี่ไปกินเลย ท่าเลยเนี่ยฮอลโลกิสงาเทนโช สุดยอด อุ้ยเกือบนึกชื่อท่าไม่ออก เรียบร้อยครับตอนนี้พลังหมดเลยทีเดียวมุ่งหน้าไปยังชั้นบนสุดของหอคอยนะครับภารกิจใหม่มาแล้ว ใช้เกจ Ignition สมุดหลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยไปเก็บเพิ่มแล้วกันลุยครับขึ้นไป ชั้นบนสุดนะครับเพื่อไปหาอิคิโอราแล้วก็ไปช่วยโอริฮิเมะนั่นเอง
怖いか。
กลัวอย่างนั้นเหรอ เอ้าโอริฮิเมะจุดๆทำไมอะ
お前はアイゼン様に振り
นายท่าน Aizen ไม่ต้องการเธออีกต่อไปแล้ว
もはやお前を守るものは何もない。
ไม่มีอะไรที่จะมาปกป้องเธอได้เธอเองก็รู้เธอจะต้องตายที่นี่อย่างโดดเดี่ยว
怖くないよ。
ฉันไม่ได้กลัว
みんなが
ทุกคนกำลังมาที่นี่เพื่อช่วยฉัน
私の
นั่นก็เพราะว่าดวงใจของฉันอยู่กับทุกคนแล้วในตอนนี้
あるから。
อ๋อโอเคครับบทสนทนาจบแล้วอ๋อก็เหมือนไอ้นี่เลยครับเหมือนอนิเมะเราตอนที่ฉากอิคิโอร่าเรียกได้ว่าอะไรนะบั่นทอนกำลังใจของโอริฮิเมะนะครับแต่ทั้งวันตอนนี้เหมือนที่โอริฮิเมะบอกครับดวงใจของเราได้เชื่อมกันแล้วไฟเอานี่ไปกินซะเกซึงะเทนโช ยิงไปสวยเข้ามาใกล้ๆเลยจะทำร้ายโอริฮิเมะเหรอเอานี่ไปกินซะ ตีแหละสุดยอดเรียกชื่อท่าไม่ถูกอีกแล้ว <laughs> อะไรซึเกกิโอ้ดูไม่ทันครับไม่เป็นไร เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหพอคุณตายิงอะไรยิงไม่ออกเยี่ยมตอนนี้ขวาร้ายซ้ายดีครับเราต้องไปซ้ายก่อนเพื่อเป็นรางที่ดีนะครับโอเค เอาสนามพลังกั้นอีกแล้วครับพี่น้องเฮ้ยโอ้โหเป็นตัวอีกแล้วให้ค่าเล็บไทโบนนะครับขออนุญาตอยู่ใกล้ๆก่อนเกซึงะเซนโชเอานี่ไปกินซะสวยยิงเข้าไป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 เบ่งพลัง
これがホロー化だ。
บัง ไค น่าจะเป็นสภาพ Hollow นะครับบังไคแบบการเบ่งสภาพแบบ Hollow เพราะว่าอิจิโกะใส่หน้ากากนะครับมาจัดการให้ไม่อยากฟันทิ้งซะ สวยงามเจอท่านเข้าไปโอ้โหสนามพลังคลี่คลายเลยครับตอนนี้ เยี่ยมอยู่ไหน
心だと。
หัวดวงใจงั้นเหรอ อิโรฮิเมะจุดๆๆเลยครับ
心とは何？
อะไรคือดวงใจ
その胸を引き裂けば、その奥に
ฉันจะเจอมันไหมถ้าฉันฉีกหน้าอกเธอออกมา
その頭蓋を
และฉันจะเจอมันไหมถ้าฉันขยี้กะโหลกของเธอซะ
身をまで。
อุ้ยโอริฮิเมะจุดๆเลยครับอุ้ยอิคิโอร่าไหนนี่เรียกได้ว่าเลยนะเลือดเย็นมากครับ โอ้ยเป็นฉากที่เขาเรียกนะเป็นบทสนทนาที่ฟังดูน่าขนลุกเหลือเกินครับสำหรับอิคิโอร่ารู้สึกจะเป็นเอสพาดาหมายเลข4นะครับอะไรกันเล่าเอานี่ไปกินซะ ฮอลโลเกซึงะเทนโช ไม่ต้องเลย <laughs> เมื่อกี้เขายืนสั่นปัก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 เลยนะครับโอเคได้เวลามาบุกทางนี้ต่อครับเราต้องจัดการเหล่ารันคาให้หมดปราสาทหอคอยที่5ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าคนอื่นที่มาต่อจากเรานะครับจะได้ไม่เจอกับพวกอรันคาที่น่ากลัวเหล่านี้นะครับอะไรเล่า เอานี่ไปกินซะ เอาจะเด้งไปไหนจะเด้งไปไหนเล่าเกสกาเทนโชยิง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 นี่ฟันนี่ยิงแล้วฟันด้วยเอามาเลยเข้ามาให้หมดเลย warp เข้ามาสิ warp เข้ามาสิ สวยงามครับไปดูลาไปต่อเลี้ยวมาทางนี้มาเอ้ยเดี๋ยวขอเก็บเกตก่อนโอ้โหมันลุมครับมันลุมจิโต๊ะสวยมาสิมาสิกลัวซะที่ไหนเรา กลัวซะที่ไหนเราเข้ามาเลยพวกนี้ พวกนายมันแค่ อะไรนะ ของเล่น warm up ของเราก่อนที่เจอคิวล่าเฮอละมาเลยไม่ฟันที่หมดนี่แหละเข้าไปเกสกาเชนโชยิง ฟัน โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยทีเดียวสำหรับบางคนนะครับที่สงสัยเรื่องของท่าเกมนี้นะครับผมต้องบอกตรงว่าท่ามันน้อยจริงครับดังนั้นการกดปุ่มแบบสี่เหลี่ยมรัวๆด้วยจบด้วยท่า X อะไรเงี้ยมัน คือการผสมท่า combo มันน้อยอ่ะผมบอกได้แค่นี้แหละครับฉะนั้นท่ามันเลยอาจจะซ้ำๆไปนิดนึงนะครับยังไงก็ต้องเข้าใจตัวเกมนิดนึงแล้วกันนะครับมาแล้วครับจัดการอารันคาซันตาโน่ครับหรือไอปลาหมึกของเราตอนที่เล่นลูเคียเรียกได้ว่าปวดนิดนึงนะครับและตอนนี้ผมเล่นอิจิโกะผมไม่กลัวครับบังเคย จัดการซะเอาดิไปเกสึงาชินโชโอ้ยเกสึงาชินโชแบบโหมด hollow ด้วยตายแน่ตายแน่ไอปลาหมึกไอปลาหมึกเอาดิไปกิน เรียบร้อยเรียบร้อยอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกแดดเอาโอ้โห สนามพลังมันคลายพอดีเลยครับกำลังจะบวกเลยทีเดียวเอาดิไปกินอยู่ไหนอีก เรียบร้อยครับสวยงามเอ้ยทำไมเลือดลดเยอะจังเลยเนี่ยโดนหนวดปลาหมึกตีแบบไม่รู้ตัวนะครับโอเคอันนี้เป็นอะไรเอ่ยถ้าเป็นเกต Ignition โอ้โหจะกำลังจะบอกว่า love เลยนะครับเสียดายไม่ใช่โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราบุกต่อแล้วขึ้นชั้นบนสักทีนะครับ เฮ้ยโอ้โหวิแดดไปต้องเบรกไปเลยทีเดียวเพราะว่าเขาเรียกกันนะมันแรงครับเครื่องอิจิโกะแรงมากตอนนี้ไปลุย ออกมาคิวรา นี่ผมพยายามเจอสมบัติเป็นอิจิโกะเลยครับอิจิโกะ
井上から離れろ。
ออกให้ห่างจากโอริฮิเมะนะ
そのつもりだ。俺の役目はラスノーチェスを守る。
ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะหน้าที่ของฉันคือปกป้องลาโนเช่
女を殺せという命は受け
ฉันไม่ได้รับคำสั่งให้ฆ่าผู้หญิงคนนี้
だが、貴様は違う。
แต่กับแกมันต่างกันออกไปเพราะการฆ่าแกก็เหมือนกับการปกป้องลาโนเช่
貴様を殺すことはラスノーチェスを守ることと同義だ。貴様は消す。
ฉันจะรบแกทิ้ง
俺の剣でな。
ด้วยดาบของฉัน อ้าว ตัด cutscene เหรอเนี่ยหรือให้ผมไปไหน อยู่ดีจอดำ จะเอ๋ cutscene มาแล้วครับนี่น่าจะเป็นชั้นบนสุดของลาโนเช่นะครับ
ここは
ฉันขึ้นมาถึงหลังคาลาโนเช่แล้วสินะ
ラスノーチェスの天蓋の上だ。レスレクシオン・セグンダ・エタ。
อะไรเนี่ย Resurreccion เซกุนดาเอตาบา นี่เป็นการปลดปล่อยครั้งที่2ของเอสมาดานี่ครับโอ้ my god
見ろ、
นั่นแหละคุโรซากิอิจิโกะ
黒崎一護。これが
มันคือใบหน้าที่แท้จริงของความสิ้นหวัง
真の絶望の姿だ。行くぞ。
ลุยแล้วนะ โอ้ my god มันมาแล้วเฮ้ยต้องบล็อกก่อนโอ้โหอ้าวไม่ใช่มาเลยเหรอ
レスレクシオン・セグンダ・エタ
ล็อกเป้าแล้วล็อกแล้ว Resection Segunda Epata การปลดปล่อยครั้งที่ 2ฉันเป็นคนเดียวในหมู่เอสพาดาที่
エスパーダの中で俺だけがこの2 段階目の解放を
ทำสิ่งนี้ที่ประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยครั้งที่2นี้ อย่าเพิ่งดีใจเย็นอีคิวคิราโอ้โห หลังจากที่เห็นรูปร่างใหม่ของฉันแล้วนายคิดยังจะสู้ฉันได้อีกงั้นเหรอ
いい
ไม่รู้นะต้องลองดูละ ดีมาก
ならば貴様のその後
ฉันยินดีที่จะฝนกระดูกของแก
血にして
ให้เป็นจุนให้เป็นจุนหรือให้เป็นดัตเลยเหรอดัตจุนนี่แหละเอาไปเข้าไปเข้ามาสิอีคิวรา
行くぞ。
นายจริงแกเข้ามา แกคิดว่าการปลดปล่อยครั้งที่2จะทำอะไรฉันได้เหรอเข้ามาเลยรู้สึกตอนนี้ถ้าเป็นในอนิเมะนี่อิจิโกะจะใช้สภาพ Hollow แล้วนะครับแต่ผมยังไม่มีเกรดครับพี่น้องครับผมต้องฟันเก็บเกรดก่อนเฮ้ยแป๊บนึง ผมขออนุญาตนอกลู่นอกทางแป๊บไปเก็บเกรด Ignition ก่อนมีไหมเนี่ย การสู้กับอิวคิวราโหมดนี้นี่ต้อง ขออนุญาตไปเก็บเกรด Ignition นิดนึงเลยครับเมื่อกี้ไอเราก็ดันใช้ไปหมดกับลูกน้องซะด้วยสิไอพวกนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันอ้าวกำ เฮ้ยอีคิวร่านายไม่มีอะไรให้เราเลยเหรอบนหอคอยลาโนเช่เนี่ยไม่มีของหล่นเลยอะกำแล้วครับ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่มีจริงด้วยงั้นก็ยิงเป็นสภาพนี่แหละเอาไปกิสกาเซนโชยิง ยิงไม่ถูกอีกโอ้ยแดนหลบแดนหลบเอาพลังหมดฟันสวยสวยเฟสเอาบล็อกอีกบล็อกเหรอบล็อกบล็อกเหรออีคิวร่าในบล็อกเหรอ นี่แหละฟันแดนแล้วฟันครับเยี่ยมเยี่ยมอยู่ไหนเราอยู่ไหนเอานี่มากินเอานี่ไปกินซะเอสปาด้าหมายเลข4เลยฮะ4แล้วไง4แล้วไงเราเคยแพ้กับนายก็จริงแต่ตอนนี้มันต่างกันแล้วเฟ้ยเอานี่ไปกินซะ
お前の姿は
สวย โอ้ my god my god my god อย่าเพิ่งพูดคมอย่าเพิ่งพูดคม
その力は天地
โอ้ยมันแตกต่างกันระหว่างฉันกับโอ้ยระหว่างมันมีข้อแตกต่างกันระหว่างเราเลียนแบบฮอลโลเพื่อที่จะได้รับพลังอย่างนั้นเหรอ
それで俺たちとお前たち
แต่ฮอลโลกับมนุษย์น่ะมันไม่เทียบกันได้หรอกโอ้จะเบ่งพลังแล้วคุยเหรออีคิวรานะ ขี้โกงนี่หว่า ไม่ยอมให้เราใช้สภาพฮอลโลก่อนเอานี่ไปกินซันเกสกาเซนโชตัดกำลังเรียบร้อยฟัน สวยนี่แน่เอาแล้วครับตอนนี้ อีคิวราอยู่ภายใต้การโจมตีของเราแล้วเรากำลังได้เปรียบครับตอนนี้เราคุมเชิงได้เอาไปอีคิวรากิสกาเซนโชยิงกลางอากาศเลย จะไปไหนเราจะไปไหนจะได้ไปไหนกิสกาเซนโชยิงเข้าไปยิงเข้าไปอยู่ไหนแดนเขา บล็อกก่อนบล็อกก่อนปึ๊บ เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิเอาละ combo ในไม่นานเลยฟ้าเริ่มบล็อกก่อนเอานี่ไปกิสกาเซนโชตัดกำลังครับ combo คิวราไหนแน่มาก มาดิเราต้องจับตาดูการโจมตีของนายดิ นายก็แค่ปีศาจมีปีกเท่านั้นเลยคิวราเอาดิไปกินกระเสือเซนโชสวยได้เวลาฟันแล้วอยู่ไหนเอากำอยู่ไกลไปหน่อยกิสกาเซนโชตัดกำลังก่อนครับเยี่ยมได้เข้าใกล้ฟัน จะบล็อกเหรอจะบล็อกคิดว่าจะบล็อกได้เลยอีคิวราเอาดิไปกินซะสวย
力の差を
นายเข้าใจระหว่างความแตกต่างระหว่างของเราตอนนี้ไหม
倒せると思う。
นายยังคิดว่านายจะสามารถเอาชนะฉันได้กันเหรอ ความแตกต่างของพลังนั่นเหรอ นายพูดบ้าอะไรกัน
俺より強かった。俺が
เอานี่ไปบังเคย เพราะว่าความแข็งแกร่งของฉันนั่นเหรอ ฉันจะกำจัดนายลงซะอิวคิวราเกสกาเทนโชเอากำเฮ้ยโอ้มันเบ่งพลังได้ก่อน
力の能力。
เฮ้ยสภาพฮอลโลกันเหรอ เอานี่ไปกินซะ เอานี่ไปกิน และเอานี่ไปจบกันสักทีอิวคิวราฮอลโลเกสกาเทนโช สวยจบแล้วครับ yes อ้าวตัดก็คือซีนหมายความว่าไง อย่าบอกนะว่าต้องสู้ต่ออีกเมื่อกี้พลังหมดแล้วด้วย ใช้ไปแล้วอะ
愚劣だ、
ช่างโง่จริงๆนะคุโรซากิอิจิโกะ
黒崎一護。恐怖を感じるほどの実力差の相手に
แกกำลังท้าทายและพยายามที่จะชนะฉันอีกครั้ง
勝てるつもりで
ซึ่งเป็นคนที่น่ากลัวซะจริงๆ
戦いを挑む。理解の外だ。
แต่นั่นช่างไร้สาระ
別に勝てるつもりで戦ってるわけじゃねえ。
ฉันไม่ได้ต่อสู้กับแกก็เพราะแค่คิดว่าจะสามารถชนะได้เท่านั้นหรอกนะ แต่ที่ฉันกำลังสู้กับแกเพราะคิดว่า
勝たなきゃいけねえから戦ってんだ。
ฉันต้องชนะต่างหากเลย
ざれ言
ไร้สาระ
だ。
โอ้ my god เอ้ยอ้าวเฮ้ยจบแล้วอ่ะมันโถไอ้ผมก็ต้องบวกต่อกำลังเตรียมบวกเลยนะครับ สุดยอดจริงๆเป็นฉาก cutscene ที่อิจิโกะสู้กับอิคิโอร่านี่มันมากครับ yes แถมตบท้ายได้ A อีกพระเจ้าฟินสุดๆครับสำหรับ part นี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำหรับการตะลุย episode 6 นี้นะครับจะปลดล็อกอะไรมาบ้างนะครับ แน่นอนว่าศึกระหว่างอิจิโกะแล้วก็อิคิโอร่ายังไม่จบแค่นี้นะครับอันนี้เป็นแค่เกริ่นน้ำจิ้มเกริ่นๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเรามาตะลุยกันต่อกับอิคิโอร่านะครับซึ่งไม่รู้เราจะไปเจอเขาอีกทีตอน episode ไหนนะครับ โอ้โหสะอึกเลยผม สุดยอดใช้พลังปราณเยอะมากครับ part นี้ มาแล้วครับปลดล็อกอิจิโกะในสภาพ Hollow ครับปลดล็อก episode 7โอเคขออนุญาตส่อง episode 7หน่อยเฮ้ยโอ้โหอิจิโกะโหมดนี้ไม่ดูดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะไปเล่น bonus stage ต่อในส่วนของ mission กันก่อนครับ มาแล้วครับ mission เป็น mission ที่4นะครับก็ จัดการบอสในฉากให้เสร็จสิ้นครับโอ้โหผมก็งงแป๊บอ่ะโอเคครับ เฮ้ยมีเลือกตัวอื่นได้ด้วยเดี๋ยวผมต้องเลือกเล่นนอยโทล่าแล้วครับงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตไป up skill ไว้กับอิจิโกะแป๊บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นนอยโทล่ากันต่ออ่ะโอเคไปเลยครับไปลุยในส่วนของการ up skill อิจิโกะครับ เฮ้ยมีแผงเล็กโผล่มาครับ โอเคเอาอิจิโกะไป up ครับโอ้โหตอนนี้มี soul point อยู่ 1,300 เลยทีเดียว 1,001 นะครับ อ่ะ up คนก่อนละนี่เป็นใครเอ่ยจ้าเอ๋สวัสดี
こんなもんだ。
เฮ้ยเขาคืออุราฮาระคิสกิครับโอ้โหคุณพี่หมวกเกียกเจ้าของร้านอุราฮาระของเรานั่นเองนะครับรู้สึกเขาจะเป็นอดีตผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นหัวหน้ากองรุ่นแรกของกองวิจัยที่ 12 ของ Soul Society นะครับอันนี้นะครับสำหรับความสามารถที่เราปลดล็อกได้มาก็คือเขาบอกว่าความสามารถนะครับในการเคาน์เตอร์นะครับโดยการกดปุ่ม R เพื่อป้องกันการโจมตีและกดสี่เหลี่ยมเคาน์เตอร์นะครับอ๋อก็น่าจะบวกการป้องกันแล้วก็การเคาน์เตอร์เฮ้ยไม่สิ อ๋อผมเข้าใจแล้วมันเป็นการ เวลาเรากด R แล้วเรากดสี่เหลี่ยมสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับจากเมื่อก่อนที่เราป้องกันได้อย่างเดียวโอ้โหสุดยอดครับเฮ้ยเจ้าของร้านอุลาฮุล่าของดีมาแล้วโอเคตอนนี้ก็ point น่าจะอัพ attack ได้อีกหนึ่งครับ โอเค เฮ้ยมีคนมาโผล่ตรงนี้อีกแล้วเอาไว้ part หน้าเดี๋ยวเรามาอัพกันต่อดีกว่าอ่ะโอเคครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปเล่นในหมวดของ mission ครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Mission 4 Project กันนะครับมาแล้วครับ ไปลุยกันเลยมาเลยครับคนนี้ครับสิ่งที่ผมสนใจมากตั้งใจเลยนะครับ ทีมจอก็น่าสนใจไม่เป็นไรเอานอยโทร่าดีกว่าครับคนนี้ก็คือนอยโทร่าจิวก้านะครับเอสพาด้าหมายเลข5นะครับอดีตเป็นหมายเลข8นะครับสักอยู่ เลข8อยู่ตรงลิ้นนะครับอาวุธของเขาคือซานต้าเทเรซ่านั่นเองนะครับหรือว่าดาบเคี้ยวพระจันทร์เสี้ยวอะไรสักอย่างอ่ะโอเคครับ
俺のイエローは歴代全エスパーダ最高高度だ。
โอ้โหนอยโทล่าบ่นยาวเลยเนี่ยอ่ะไปลุยกันเลยครับ สนใจมากคนนี้รู้สึกว่าที่สู้กับเคนปาจินี่จะ เรียกได้ว่า epic นิดนึงครับจริงๆนอยโทล่าบุคลิกของเขาในเนื้อเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่เรียกขี้โกงสุดๆนะครับเขาชอบไปซ้ำทุกคนที่อ่อนแอนะครับเรียกว่าฉวยโอกาสนั่นเองตอนที่เขาได้หมายเลข5มาตอนนั้นเขาก็แอบไปซ้ำเนลมานะครับอันนี้เป็นชื่อท่าของเขาครับดูชื่อท่าแต่ละชื่อดิ This is stupid งี้โอ้ย I don't like you งี้อะไรเลยชื่อท่าแต่ท่าใหญ่ครับ zero ครับเฮ้ยเป็นหมายเลข5เลยเหรอตรงลิ้นตอนแรกเกมเลข8ไม่ใช่เหรอ
行くぜ。
ลุยเหอะ <laughs> นี่ผมต้องพากแบบกวนๆหน่อยใช่ไหมเลยเล่นนอยโทล่าเนี่ย
俺はクイントエスパーダ、
ฉันไม่สนหรอกว่าพวกแกจะเป็น
ノイトラチウガだ。
ฉันคือเอสปาด้าหมายเลข5งั้นเรามาเริ่มกันเลยโอ้โหเกือบพูดผิดเลยทีเดียว เอามาเลยครับตอนนี้นี่ครับดาบเที่ยวจะเซี่ยวโอ้นี่ฟันรัวๆเอาขอนี่ไปกินหน่อยสิ โอ้ถ้าสามเหลี่ยมเป็นการขว้างไอ้นี่ไปครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มีนอตมาจากไหนมีนอตเป็นบอสเหรอเอานี่ไปกินอ๋อเป็นท่าสามเหลี่ยมเป็นการขว้างอาวุธครับขว้างไปหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียวโอ้ใช้ได้ใช้ได้ไม่สนใจแล้วครับบินไปฟันเลยดีกว่าเอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชะลอกันชะลอกันเบรกรู้สึกอาวุธของนอยโทล่าแกมันจะเยอะเยอะเกินความจำเป็นไหมเนี่ย อะไรกันฟะไอ้พวกนี้ แกจะพวกฮอลโล บังอาจมาทำร้ายระดับเอสมาด้าหมายเลข5แล้วเจ้าพวกฮอลโลตัวน้อยเอ้ยมีนอนแล้วไงเอานี่ไปกินซะดาวเขี้ยวจันเซี่ยวนี่แหละนี่แหละนี่แหละฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไป ไม่ต้องมารัดอย่ามารัดผมอย่ามารักกัน มันรักรัก love you love love you จุ๊บจุ๊บอ่ะเอาและไอ้มีนอสตัวนั้นมันแจมอะไรเนี่ยขอฟันในตัวนี้ทิ้งหน่อยสิเยี่ยมโอ้ยเลือดเกือบหมดหลอดเลยทีเดียวพวกนายทำอะไรกันฉันเอ้ยบินก่อนปื้นี่แหละนี่แหละฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเอานี่ไปกินเลย I don't like you ฉันไม่ชอบแกนะเฟ้ยโอ้โหเป็นการยิงซีโร่จากปากครับสุดยอดจริงๆเมื่อกี้ผมกด O นะครับเป็นการใช้ท่าใช้เกจ SP หมดหลอดนะพูดง่ายๆอ่ะบอกตรงตามนั้นเลยนะครับมา ฟันเข้าไปมานี่ซะไอ้พวกมดโป่งทั้งหลายแดดมาก่อนมันรวมมา ได้อย่างนั้นแหละสวยงามเอานี่ไปกินเลย I don't like you พ่นไฟเป็นก็ซิล่าเลยทีเดียวโอ้ รู้ว่าแกก็ไม่ชอบฉันแต่แกจัดหนักจนเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไปกินซะ นี่แหละ combo ไปอุ้ยมึงอาจทำร้ายท่านนอยโทล่าคนนี้เหรอฮะอาจทำร้ายท่านนอยโทล่าเหรอนี่แน่เลือดลดไปเยอะเลยลดไปเยอะเลยเยอะลดไปเยอะเลยเบย <laughs> พูดผิดพูดถูกเลยทีเดียว ขอเป็นเลือดอ่าวกำเป็น SP อีก โอ้ยเลือดลดไปครึ่งหลอดเลยเจอ Hollow ธรรมดามันโถเอ้ยเสียชื่อเอสปาด้าหมด เดี๋ยวฟันนิดนึง อ้าวแล้วให้เก็บอะไรเยอะแยะซ้ำซ้อนเนี่ยงงแป๊บ โอ้เดี๋ยวมีนอตมาโอ้โหขึ้นข้างบนกับไม่ทันเลยทีเดียวเอาดิไปกินซะ โอ้ยอะไรเนี่ย I am stronger ฉันเป็นคนแข็งแกร่งนะเฟ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆดิน้องอันนี้ไปกิน อุ้ยแดดเอามันแดดดีก่อนแดดดีก่อนเอานี่ไปกินซะนี่แหละ this is stupid นี่มันเรื่องงี่เง่าชัดๆโอ้โหพ่นมาเป็นก็อดซิลล่า เราว่าเรายิงซีโร่ได้แจ๋วแล้วนะครับมันแจ๋วอีก <laughs> ติดมุม <laughs> โอ้ my god ฉันโมโหกันแล้วนะเว้ย เดี๋ยวก่อนลงพื้นก่อนเอานี่ไปกิน I don't like you พ่นไฟเข้าไปเฮ้ยเป็นก็อดซิลล่าเลยเดียวเอานี่ไปกินซะ this is stupid นี่มันเป็นเรื่องงี่เง่านี่แน่นี่มันโง่กันชัดๆเรียบร้อยเลือดขอเลือดโอ้ยได้ SP แล้วโอเคได้เลือดมาแล้วครับสุดยอดการเล่นนอยโทล่านี่เหนื่อยชะมัดเลย ชนทิ้งซะเลยเนี่ยเอาไปบินขึ้นข้างบน เอาหยุดโอ้โหมันยิงแม่นชะมัด ผมจะ ไม่ไหวแล้วมานี่ซะจัดการได้ เฮ้ยนี่ I don't like you พ่นใส่มีนอสตายเลยครับทีเดียวสวยต่อไปก็จัดการพวกนี้ครับนี่นะเจอ combo ท่าหน่อยนี่ครับกดสี่เหลี่ยมรัวๆแล้วกด X เพื่อปิดท้ายนะครับจะเป็นท่าอย่างนี้ครับ เยื่อ อ้าวกำ เอ้ยต่อไปแล้วโอเคเฮ้ยอีกตัวหนึ่งเอาดิไป this is stupid นี่มันเป็นเรื่องโง่ๆสุดยอดอาวุธเยอะชะมัดเลยครับตอนนี้แต่ไม้แต่มือเลยเดียวเอากำมีเกต Ignition โอ้โหลูกนี้ใช้พลังใหญ่ก็ดีครับจะได้ไม่เสียชื่อเอสพาด้านะครับ My God เหงื่อตกเลยตอนนี้ผม
つまらねえ。
มา
雑魚を1000 匹殺したとして
ฉันจะฆ่าแกอีกเป็นพัน
誰が俺の最強を認める？
จะวัชพืชพวกนี้แต่มีตัวไหนบ้างล่ะที่พอจะรับประกันความพอใจกับฉันได้มั่ง โอ้ยสุดยอดจะมีใครทำให้ท่านจิวก้าคนนี้ได้พอใจมั่งนี้โผล่หัวมาหน่อยสิโผล่มา
どんな奴が相手だろうと。
ฉันจะแสดงให้พวกแกทุกตัวได้เห็น ฉันจะฆ่าพวกแก ทุกตัวเลยโหมันเลยน้องเอานี่ไปกิน เบ่งพลังแห่งเอสพาด้านี่แหละ ไม่ยอมแล้วไม่ยอม เดี๋ยวไอ้เกต Ignition เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ตอนนี้ขออนุญาตมันกับตรงนี้ก่อนนะครับพวกแกทุกคนจะต้องเป็นอาหารโอ้ยพวกแกทุกคนก็เหมือนเนื้อที่ตายแล้วฉันบอกฉันจะไม่ใช้มันอีก โอ้ยมาดิมาดิสิฟันเข้าไปครับโอ้ยสุดยอดในความมันไอ้นี่ไปนี่ stupid นี่แน่นี่แหละฟันมีอีกกี่ตัวหมดยัง สุดยอดเอากำโอ้ยมันตัดฉากเลยครับ อุ้ยได้ซุปเปอร์อะไรครั้งแรกที่ผมได้เนี่ยชิ ฉันรู้ว่าพวกแกอ่อนแอ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แล้วมีนอตเอ้ยมีนอตอ่ะมีนอตอ่ะเอานี่ไปกินซะมีนอตนี่ stupid ขั้นสุดยอดนี่แหละฝันทิ้งสุดยอดสวยงามอะไรเล่ามาทำไมมาทำไมเอานี่ไปกิน this is stupid this is stupid นี่แหละเคลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่พักด้วยจะบอกให้เอานี่ไป สวยงามสวยงามอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้เหรอ มาหาท่านจิวก้าคนนี้หน่อยสิ ไอ้พวกริ้วล้อทั้งหลาย อ้าวตัดฉากมาแล้วครับเฮ้ยกิมจอ
てめえの喉
แกมันรกหูรกตาจริงๆเลยนะ
目障りなんだよ。
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นที่ไหนเลยขอล็อกเป้าก่อนโอ้ยไปก่อน น้อยโทราแก ก็คือเมื่อกี้บอกว่าเร่งมือนอยโทราบอกว่าแน่จริงนายเข้ามาเร่งมาหาที่ตายซะนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเอานี่ไปกินพลังจะหมด yes เอานี่ไปกินซะ ซีโร่กิกันโต เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันอะไรกัน
大差ねえな。
แกก็ไม่ดีได้ดีกว่าแมลงตัวอื่นหรอก
なめやがって。
แกกำลังมองลงมาที่ฉันเหรอฉันไม่ชอบขี้หน้าแกซะเลย ฉันจะขยี้แกเองมาเลยกิมจอมาวัดกันหน่อยเรามาวัดกันหน่อยรู้สึกว่านอยโทล่าเคยไปดักโจมตีกิมจอมาทีครับตอนที่กิมจออ่อนแอนะครับและตอนนี้ผมบวกแบบตรงๆนี่นะครับจะกิมจอเข้ามาเลยนี่นะฟันเข้าไปไปไหนละกิมจอจอกิมจอกิมจอเอาเฮ้ยมีอะไรมาปีเนี่ยไหนไม่คิดจะคุกเข่ายอมแพ้ฉันกันเหรองั้นจงเตรียมตัวตายซะ ฉันไม่มีทางยอมแพ้กันหรอกไม่มีทางเฮ้ยมีเกต Ignition อยู่ปะเนี่ย เอ้ยฉันจะไม่มีวันให้แกได้พบกับชัยชนะเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นนะ ใจเย็นนะขออนุญาตอุ้ยไม่มีเกต Ignition เหรอไอ้นี่มีเกต Ignition ไหม ความหวังหมู่บ้านไม่มีครับไม่มีงั้นก็ซัดเลยแล้วกันมา อันนี้ไปกิน นี่เนี่ย stupid ไอ้กิมจอแกยิงเลยมา กิมจอแกยิงอะไรมาวะ เฮ้ย oh my god พลังอะไรของแกเนี่ยเอาไปดี stupid นี่แหละแล้วก็บวกเข้าไปอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเบรกพลังแล้ว เบรกพลังแล้ว เอ้ยใจเย็นอย่าขี้โกงเราอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง ไอ้กิมจอแกบังอาจทำร้ายท่านหน่อยโทล่าคนนี้เลยเอาดิไปกินซะดี stupid ตีน่ะฟันยิงฟันยิงเข้าไปเฮ้ยโอ้โหใช้พลังไหมเนี่ยกันทันหรือเปล่าอย่าพึ่งตี กระดอนกระเด็นครึ่งหลอดเลยทีเดียว มันแค้นนักมาสิมาสิมาสิ this is stupid นี่แหละมาไอ้บ้านี่ไอ้พวกนี้มันก็จะพยายามจะเกาะแกะแคะเกาเรานะครับเราต้องยิงมานี่ this is stupid เข้าไปเนี่ย ยิงพลังอะไรของนายเนี่ยเฮ้ยมีเลือดอยู่ตรงนี้เยี่ยมเอานี่ไปกินนี่เดี๋ยวฟันฟันฟันแล้วก็นี่ yes โอ้โหจะ combo งานการซะหน่อย อุ้ยอันนั้นอันนั้นแน่อันนั้นแน่เฮ้ยอยากได้เกรดท่าใหญ่ Ignition ทำไงดี ไอ้กิมจอก็จะตายแล้วด้วยสิผมก็อยากจะใช้ท่าใหญ่งั้นก็จงตายซะกิมจอ โอ้ยเสียดายว่าจะใช้ท่าใหญ่จบซะหน่อยกำเบยจะยิงซีโร่ไม่ทันครับ โอ้ยสุดยอด เหนื่อยจริงๆการเล่นจิวก้า ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่เล่นสนุกนะครับโอ้โหได้เออีกกำ โอ้ยสุดยอดจริงๆเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในการเล่น mission เมื่อกี้นะครับเราจะปลดล็อกอะไรมาบ้างนะครับโอ้สำหรับ part นี้เรียกได้ว่า มันฝุดๆนี่แค่ episode 6เองนะครับ ยังเรารู้สึกว่าเกมนี้มันจะมีอีกเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกันต่อแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอโหลดแป๊บเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะปลดล็อกอะไรมาบ้างนะครับ มา เอาแล้วครับปลดล็อกกิมจอมาแล้วครับเอ้ยเยี่ยมได้เล่นกิมจอแล้วเหรอสุดยอด โอเคครับสำหรับ part ที่ 6 นี้ครับก็ต้องขอหยุดไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพบความสนุกกับ episode 7นะครับ กันต่ออุ้ยมันจะสื่ออีกแล้วอะเดี๋ยวเราจะมาพบกับความสนุกกันต่อในส่วนของ episode 7นะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันในส่วนของ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า